สิไปใช้อันนี้
ว่าสิ ขายไปขายปวดแล้วซื้อน้ำมันให้เขาพาซื้อน้ำมันเลยเนี่ยจะได้ออกไปทางนอกนะ
โอ้เฮ็ดปวกพอดีดอกจูมเนาะ
โดยจะจุ่ม
แบบฮักเอาเลยบ่นะ
ฮะ
ฮักเอาเลยบ่นี่
ก็ฮักเอาเนี่ยนะก็
อืม
ตัวถอดเอา <laughs> ยากก็มี
มัดคักอะดี
อ้าวบ่ได้มีมีดจิ้มบ่อยากคือว่าไปหักเอา
บ่ก็มีจีมแล้วมันหักนะฝนตก
อ๋อว่าง่ายๆก็แบบมันอ่อนเนาะมัน
อืม เป็นได้ไรน้องน้ำผลไม่เฒ่าติดต่อมาอยู่บ่
โอ้ยบ่ได้โทรมาลูกเอ้ย
เอ้าบ่ว่าดอก
โทรเธอเดียวหั่นแล้ว ดำนาวันนี้นะลูกเอ้ย
อืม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 
บ่เป็นยืน
ระบาบกระเบาะเจ้าเนาะ
เจ็บนี่
อื
เจ็บมันบัดว่าเจ็บก็บ่ได้เจ็บลูกเอ้ยมันมึน
ม อืม มันมึน
มันลอยลงลอยลง
อ่อนเข้าอ่อนเข้า
คันอืมคันเฮาบ่นั่งก็บ่ได้นั่งก่อน
อืม
มันอยากอยู่ก็อยู่มันอยากเมื่อก็เมื่อเอ่อเองตามใจมันเขาว่า
อืมบ่ได้บังคับเนาะ
ข้อยบ่เป็นเว้า
เออเออเออ
อยู่นำแม่แม่เฒ่ามันบ่เคยอยู่กับเมียเขาว่า
เออ
อยากให้ข้อยให้ข้อยบ่ให้ว่าแม่บ่นว่าให้บ่ยาย บ่ได้ให้แล้วลูกเอ้ยข้อยเลี้ยงแต่ยังแดงๆเขาว่า
โดย
ข้อยบายไม่บายคีมันแล้วข้อยบดขึ้นฮอดเขาว่า
อืมอืม
คันข้อยตายไปแล้วสิถือไปทางใดก็ถือ
อืมอืมอืมอย่าเอาไป
ข้อยบ่เห็นเขาว่า ข้อยถามเขาเขาว่าต้นงานแล้วว่ะ อยู่นั่นสองสามมื้อแล้วต้นงานไปแล้ว
เจ้า
เรื่องสแตลบ่
คันมันโทรมาน่ะข้อยสิเว้าหมดแห้งลูกเอ้ย
จากข่อย สิเว้าว่าแนวใด
มันเจ้าเลี้ยงข้อยบ่ใหญ่แล้วลูกเอ้ยข้อยเลี้ยงมันเจ้าใหญ่
โดย
เจ้าก็ใหญ่จนได้ผัวช่องผัว มันลูกข้อยก็ลูกเจ้าก็ข้อยก็เลี้ยงหมดสามคนนี่มีแต่ข้อยเลี้ยงหมดเจ้าบ่เลี้ยงนำข้อย เจ้าบ่ขุดดูต้นข้อยบ่
กราบทักทายสบายดีพ่อแม่ป้าดงเบิดสุขุสุขคนเด้อเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่สองสาวนวลบ้านป่าอีกแล้วพี่พี่น้องเอ้ยมาพบมาพอสนอมานี้เนาะ อ่ากะเข้ามาหาทางพี่ละทางสาวแตวเนาะแล้วก็ อ่าบ่าวทองใสเพิ่นเนาะพี่พี่น้องเนาะ กะที่นี่ก็ทางสนวนกับบังเอิญเจอเพิ่นระหว่างทางพี่พี่น้องเอ้ย กะทางเฮากะสิเดินเข้าไปพุ่นละเนาะหมู่บ้าน อ่าสาวแตวพี่น้องเอ้ย อ่ะก็สิหาเข้าไปหาทาง อ่าแม่เฒ่าเนาะ อ่าเป็นจังไดพี่พี่น้องไอ้ทางเรื่องน้อง อ่าน้ำพลเพิ่นน้องพี่พี่น้องเนาะกกปลายสาเหตุก็ได้ยินแต่ข่าวพี่พี่น้องไอ้ทางเฮาก็ได้ก็โดนนานเติบบ่ได้มาเนาะ เอาจังไดรายละเอียดผู้ละเข้าไป รุ่นไปฟังน้ำกันพี่พี่น้องเอ้ยโดย พี่น้องบังเอิญเจอทางบ่าวทองใสเนาะ ระหว่างทางผู้อื
โอ้ยว่าท้อง
ม
นี่อะไรก็บ่ต้อง
ใส ท้องใสหาเห็ดปวก
อ่าสบายดีบ่าวทองสาย
โอ้ยสบายดี
โอ้โหมาพอกันระหว่างทางเนาะ
โดย โดย
อืมสิไปใช้อันนี้
เอาเฟซบุ๊กเพิ่นก่อน
ว่าสิ ขายไปขายปัวแล้วซื้อน้ำมันให้เขาพาซื้อน้ำมันเลยเนี่ยจะได้ออกไปทางนอกนะ
โอ้เห็ดปวกพอดีดอกจูมเนาะ
โดยโดยจุ่ม
แบบฮักเอาเลยบ่นะ
ฮะ
ฮักเอาเลยบ่นี่
ก็ฮักเอาเนี่ยก็
อืม
ตัวถอดเอา <laughs> ยากก็มี
มัดคักอะดี
อ้าวบ่ได้มีมีดจิ้มบ่อยากคือว่าไปหักเอา
หมอก็มีจีมแล้วมันหักนะฝนตก
อ๋อว่าง่ายๆกับแบบมันือ่อนเนาะมัน
อ ม
โดย
นั่นมันฝนตก
ไปซื้อน้ำมันน้ำมัน นาแล้วเรียบร้อยแล้วเนาะ
โดยเรียบร้อย
อืม
เมียบ้านเนี่ยเนาะ
เอาไปเฒ่าอยู่เฮือนบ่
อยู่เพื่อน
อืมอืมอืม หยังอันนี้ก็เอาเพชรเอาหยังกันบาดนี่
<laughs>
<laughs>
นี่
สิหาผู้สาวให้บ่บ่ทานี่
เนาะ
ฮะ <laughs> เออว่าหยอกว่าต้องใส่เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเดี๋ยวให้เดี๋ยวหน้าเดี๋ยวไปใส่ก็สำบายบัดนี้เนาะ
โอ้ยบ่ได้ไปใส่เนาะ
ฮะ
ก็อยู่ที่หน้าเนี่ยเบิ่งหน้าไปเรื่อยฝนตกแห้ง
อยู่แถวใดนาเจ้านะ
ก็บ่ได้ไกลดอกโตทางเลยหน้ากะ
ทางทางไหนอะนะ
เอาทางมีกกขอใหญ่แล้วก็
ทางลงไปนี่บ่
มีแต่ชื่อเนาะมีขอใหญ่ก็เรียบมันนิดนึงนะ
โอ
ก็ไปตร้งเลยมีหัวมีนั่นแหละเห็นไปก็พอแล้วหน้ากะ
ทางมันก็สะดวกสบายอยู่บ่
มีกกขามดอก
อืม
กับเดี๋ยวนี้ก็มันก็บ่สบายในร่างกาย
ยามฝนเนาะ
วันนี้ฝนตกมัน
เพิ่งแน่ตีนรถเจ้าเปได้บ่สงสัยเอ้ย
ฮะ
ตีนหน้าหั่น
มันน่าจะบ่ติด
โอ้บ่ได้เติมบ่
เนาะไปเติมเพิ่งแหน่
เรียบร้อยบ่
น้อย
ได้แล้วบ่แชทหากันก่อน เพื่อนั่นเนาะ
แต่เราเป็นเพื่อนเถอะเนาะ
เออเป็นเพื่อนกันก่อนว่าหน้าคือบ่คือท่านแท้แม่นบ่ว่าอีกแล้วฮะ ได้แล้วบ่ ได้แล้ว เออ เอาซะเอาสงสัยเพิ่นสิออกไปเวียกเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเจอเพิ่นระหว่างทางเอาเอา
โอ้ยแหละเราใครเฮ็ดเนี่ย
อ่าอ่าข้อยก็สิเข้าบ้านเจ้าพุ่นแหละ
เนาะเนาะ
เออเออไปไปเดินทางปลอดภัย
เพิ่นเด้อ
เออเออ
สวัสดีเด้อ
โดยโดยโดย
ไปถ่ายอยู่เพื่อนไป
เด้อ
เดี๋ยวเจ้าพาไปหาเฮ็ดนะ
พาไปหาเห็ดปวกบ่
ให้
เออไปพวกพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าเจอว่าท้องใสระหว่างเดินทางเนาะ เนาะพี่น้องเอ้ย อ่าพ่อทางน้องท้องใสเพิ่น ระหว่างอ่าเดินทางเนาะ อ่าเลยเข้ามาหาทางไม่เฒ่าเพิ่นเลยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพิ่นออกไปซื้อน้ำมันน้ำมันนี่แหละเนาะ อืม ทางยายเราอยู่เฮือนอยู่ซ่านเอาลูกเอาหลาน ว้าตัว โกยสบายดีมดู โอ้ยเนาะอาลาน
พูดละล่ะ
ตุจ้าไว้
สบายดีไปได้ล่ะ
ป้าคือมุมแท้อีหล่ะนี่ บ่ อืมมุมแท้มุมว่า กินนมเปรี้ยวบ่ บ่ อ่า <laughs> อ่า เป็นหวัดติเพิ่นเป็นหวัดบ่
อืม
อืมจะบ่บ่สำบายไปจักอันเนาะ ไปสิเบิดได้สับผู้ใหญ่หั่นแม่เฒ่า
ผัวมัน เพิ่นชอนชัยหั่น
บ่แม่นอันน่ะลูกลูกลาวนั่นผู้เอื้อยนี่
ไปหาเห็ด
โอ้ยหาเห็ดปวกบ่โอ้
ไปแต่เช้าพุ่น
เห็ดปวกออกเนาะ ไปจักคนน่ะนะ
เช้าคนหั่นเกยน้องเขานะ
โอ้ยแม่เฒ่าคือป้าหลานไปอะนะ
เขาจะไปบ่ให้ไปก็เขาจะไป
ไปทางไหนอะนะ
ไปทางหน้าพุ่นเลย
โอ้ได้อยู่บ่เข้าไปแต่เก่ากะ
ไปไม่เช้านี่ได้แล้วเต็มแล้วนี่ลูกเอ้ย
อืมพอกินเนาะ
กิน
อืมคือเห็นพ่อเพิ่นเอาไปขายอยู่
พอมันไปหาแต่เช้าพุ่น
โอ้
แต่คืนพุ่นแต่ดึกๆไปแต่เช้าเช้า
อืมๆ
ดูมาไปโลด
ตื่นมาและไปโลดเนาะ
อืม
ว่าสิซื้ออันซอยเพิ่นว่าย้านเอาเมือทางไกลมันบ่เป็นตากินเนี่ยมัน มุ่นมันหยัง กินข้าวมันหยังสานี่คือหอมปลากระป๋องตัวตวดอยู่
กินเห็ด
กินเห็ด
แกงเห็ดเออกินแกงเห็ด
เออ กินแกงเห็ดติ
อืม
เป็นได้ไรน้องน้ำผลแม่เฒ่าติดต่อมาอยู่บ่
พระคุณบ่ได้โทรมาลูกเอ้ย
เอ้าบ่ว่าดอก
โทรเธอเดียวหั่นแล้ว
เราไปอยู่ไทยแล้วป่ะ
โทรใช้ผัวเพิ่นหั่น
เออๆ
คอยจับจับเลย แม่เอ้ยเห็นบ่เขาคอยโทรไปหาบ่เห็นเขาว่า
อืม
ให้ผู้นั้นผู้นี้ได้เข้าไปบ่เห็น เห็นแต่ แม่เขาบังคับมันแล้ว เรามาบอกคอย
อืมๆๆอืม
เออนั่นบ่เห็นเขาลูกเอ้ยแล้วก็ย่า แล้วคอยจะปากนำ ชอนชัย แล้วปากน้ำพัวมัน
อืม
คอยก็บ่ได้ว่าเว้าซำนี้ย่าคอยก็ได้
อืม เราได้เวียกได้งานเฮ็ดแล้วเนาะ
จักอยู่ใช่ จักอยู่ใช่อยู่ใช่บ่จักคอยบอกแล้วดำนาลูกเอ้ยดำนาแล้วแล้วก็ไปคอยนี่เจ็บแอวคอยว่า
โอ้บอกลูกหั่นบ่
นั่ง ดำนาวันนี้นะลูกเอ้ย
อืมๆๆๆ
บ่เป็นยืน
ระบาปกระเบาะเจ้าเนาะ
เจ็บนี่
อื
เจ็บมันบัดบ่เจ็บก็บ่ได้เจ็บลูกเอ้ยมันมึน
ม อืม มันมึน
มันลอยลงลอยลง
อ่อนเข้าอ่อนเข้า
คันอืมคันเฮาบ่นั่งก็บ่ได้นั่งก่อน
อืม
ปล่อยเพียงเด้เฮ็ดเขาเด้ ตายปีนี้บ่เขาว่า
จมบ่โอ้ย
<laughs> ตายก็ให้หลานใหญ่ก่อนเขาว่า
สบายดีเด้
คิดจั่งซั้นเนาะ
หลานมันอยู่
อเนาะทางสาว
โดยอา
กับไผ
นวล
สบายดีเนาะ
ทางแม่เฒ่าโดย
อืม
หลานอยู่กับไผเขาว่าบ่มีไผอยู่เลยนี่
อืมๆๆ
ให้ใหญ่ให้เต็มเช้าก่อนให้เขาเอาผัวก่อนยังค่อยตายเขาว่า
ยังคิดได้เนาะ
อืมอันนี้
อื ม
ผมได้เป็นมาว่าแล้วเขาว่าอยาก
เว้า
อืม
อยู่ใช่อยู่ใช่
บ่แม่เฒ่าเนาะเว้าเรื่องตายเนาะ
แม่ก็ไป พูดแม่
อืม
พ่อไปพูดพ่อพ่อก็บ่แม่นพ่อแท้ๆเลยพ่อหน้าอยู่ชำใดเพิ่นสิฮัก
อืม อืม
คันเฒ่าไปแล้ว เดี๋ยวนี้หั่นสมควรแล้วเดี๋ยวนี้หั่นจักแล้วก็บ่ค่อยตายไปแหละบ่จักทั้งหมด
อืมอืม
มีเพียงก็ให้กินเดี๋ยวนี้
อืม
มีเพียงเพียงก็ยื่นให้ค่อย
อืม
เฮ็ดกินเฮ็ดอยู่ประการเครียดได้เครียดนี่แม่เอ้ยเครียด
อืม
เจ้าก็ยังมีบุญอยู่ได้ลูกเคยยังลูกเคยอยู่นำเนาะบ่ทาเออ
ลูกเคยหักแพงเนาะ ว่าลูกสาวว่าไปป้าวันนี้
อันนั้นแหละจ้ะอันนั้นเขาว่าเฮ็ดได้วะลูกเคยก็อยู่นี่จักแล้วเขาว่ามันอยากอยู่ก็อยู่มันอยากเมื่อก็เมื่อเองตามใจมันเขาว่า
เออลูก อืมบ่ได้บังคับเนาะ
คอยบ่เป็นเว้า
เออๆๆ
อยู่นำแม่เฒ่ามันบ่เคยอยู่กับเมียเขาว่าคอยเว้าใช่ไหมบุญ
เออๆๆอืม
โน
จักแล้วเขาว่ามันอยากอยู่ก็อยู่ลูกเอ้ยมันอยากเมื่อก็เมื่อหากลูก
บัดนี้นั่นทาง
ลูกนี่คอยบ่ให้เขาว่าลูกนี่มันยังน้อยคันใหญ่แล้วคอยให้
อืม อื มให้บ่นะ
มันอยากได้ตัวไหนมันอยากเมื่อให้แม่มันคอยบ่ให้เขาว่าคอยเลี้ยงใหญ่ก่อนคอยเฒ่าแล้วมันเจ้าอยากเมื่อทางใดก็เมื่อลูกเอ้ย
โอ้สมมุติว่าดูแลลูกหลานบ่ได้แต่เจ้าอยากเอาเมือก็เมือโอ
คอยบ่เห็น อืม้ มันคนฮอดลูกมัน
โอ้
อยากให้คอยให้คอยบ่ให้ว่าแม่บนว่าให้บ่ยายบ่ได้ให้แล้วลูกเอ้ยคอยเลี้ยงแต่ยังแดงๆเขาว่า
โน
คอยบายไม่บายคีมันแล้วคอยบดขึ้นฮอดเขาว่า
อือๆๆ
คันคอยตายไปแล้วจะถือไปทางใดก็ถือคอยบ่เห็นเขาว่า
อือๆๆอย่าเอาไปเลี้ยงทางใดก็ไป
อืม
เออ
จะไปทางใดก็ไปคอยเชียร์แล้วเขาว่า
ก็แม่นความเลาแหล้วเว้าเนาะ
อันนี้ยังขึ้นฮอดลานเขาว่า
แม่น
<laughs> เออ
คือว่าเราเราก็เลี้ยงมาแต่น้อยๆเนาะ
มันฮู้
เออๆอันนี้น่ะคือแบบว่าทางย่าเนาะทางย่าน้องน้ำฝนนี่เอามือเลี้ยงพุ้น
อืมมันอยากเลี้ยง
แต่เจ้าล่ะบ่อยากให้
บ่อยากให้คอยหั่น
อืมๆๆๆ
มันยังน้อยเขาว่าให้มันใหญ่ก่อนลูกเอ้ย
อ
โดยื
คันคอยเชียร์ไปแล้วเจ้าอยากเมื่อทางใดก็เมื่อเขาว่าคอยบ่ให้เดี๋ยวนี้แล้วให้มันอยู่หั่นฉันมันเมื่อแล้ว
ม เอาเรือเทือถากเนาะเห็นในคลิปอันนั่นล่ะพ่อพี่น้องเอ้ยเนาะทางสาว
อยากแม่
คือเรา
บุญเพิ่น
บุญว่า
เราคิดฮอดลูกเราเราก็เลยบ่เมื่อบ่ต้องสายเพิ่น
เจ้าก็ยังฮักอยู่บ่ชอนใส่แล้วบ่ฮักเฮ็ดได้ลูกเอ้ยเขาว่าอยู่นำกันเลย
อืมๆ
คันเราเมื่อนบ่ขึ้นฮอดก็ขึ้นฮอดคือกันเขาว่าเคยกินเคยอยู่นำกันแหละ
อืม
เฮ็ดได้เขาว่ามันจะเมื่อแล้วก็เมื่อเขาว่าอิงตามใจมัน
อืม
คอยบ่ห้ามบ่ห่วงเขาว่า
บ่แล้วแล้วแต่เราตัดสินใจ
โอ้
บ่ได้ว่าห้ามห่วงแล้วเออคอยจะมือบ้านคอยก็แม่เฒ่ามาให้เมื่อบ่ให้เว้าว่าอิงตามใจมันอยากอยู่ในก็อยู่มันจะเมื่อก็เมื่อ
เนาะ อืมๆๆ คิดเอาเองเนาะ
ป้ากับเมียเธอนึงแล้วคอยบ่ได้ปากเลยคอยหั่นจักอยู่ใช่อยู่ใช่
ป้ากับเมียผู้ใดอีกบัดนี้
อืมป้ากับเมียจักวัดใดและไผจักนำเขา
หมายถึงอันสาวผลกับทองใสนี่บ่โอ
คือเคย้ป้ากันเทื่อนึงแล้วสิบ่แม่เฒ่า
เขาเขาว่า คอยถามเขาเขาว่าต้นงานแล้ววะ อยู่นั่นสองสามมื้อแล้วโตนงานไปแล้ว
เจ้าเจ้าหมายถึงอันชาวโพนเนี่ยเอาผัวใหม่น่ะบ่
บ่จักจักเอาผัวใหม่จักบ่เอาผัวใหม่ข้อยก็ยังบ่ฮู้ลูกเอ้ย
อืมอือๆๆๆ
ข้อยก็งดกำคิดเลยจักมันไปทางใดทางใดนี่บ่จัก
บ่ได้ติดต่อมาหาทางแม่เฒ่าบ่ซะ
มัน มันบ่ได้บอกว่าข้อยสิเอาผัวใหม่ข้อยก็บ่ได้บอกมันบอกผัวมันเองหากมันบ่ได้เว้าดอกก็ข้อยเอาผัวคันเจ้าอยากเอาเมียก็เอาเด้อชอชัยเอ้ยเราว่า
อ
อืมื
มทางเมียน่ะส่งข่าวมาบอกบ่
เออบอกผัวหั่น
อืม
เออๆๆๆ
ได้ยินละผัวมันเว้าหั่น
โดย
ไว้ว่าว่าใดไหนลูกเอ้ยบอกบอกข้อยแหน่เขาว่าข้อยบ่ฮู้อืมเราว่าเอาอยากว่าอะไรเมียก็เอาว่าเจ้าอยากเมื่อก็เมื่อบ่เมื่อก็อย่าเจ้าเรื่องของเจ้าเอง
อืม อืม
บัดนี้ว่าโอ้จักทั้งนั้นข้อยก็ได้จักเอาผัวใหม่จักบ่เอาผัวใหม่บ่จักเขาก็เชื่อนั่นถามเขาในบ้านนี่ว่าเราโทรมาอยู่บ่บ่เขาว่าโตนงานแล้ว
อืม
จะไปทางใดทางใดบ่ฮู้
โอ้เราอยู่หั้นบ่โดนแล้วก็โตนงาน
โตนงานไปแล้วอ่ะ
ตัวเนี้ย ย้ายงานใหม่ไปอีกเนาะ
อืม
เจ้าไปได้บ่เงินบ่เห็นเฮาฮูบมันคือว่าเงินหั่นจะเป็นอะไรคือว่าจักดำจักแดงชื่อยาชูบยาเขียวก็ยังบ่มีลูกเอ้ยคือว่า
อืม อันนี้น่ะมื้อเราไปน่ะเราบอกแม่เฒ่าแล้วว่าว่าเราออกไปทำงานอยู่ไทย
เออไปกับผัวแล้วไปชงฮอดด่านพุ่น
โอ
อ๋อผัวเองบ่เป็นคนไปส่ง
้
เออ
อาเนาะ
ผัวมันไปชงอยู่พุ่น
อา
อืม
โอ้ไปส่งฮอดลาน
มันก็บอกอยู่ไป
อืม
เฮาไปเฮ็ดงานเราเราบ่ไป
คิดฮอดลูกเนาะ
แม่นเราบ่ชวนดอกไปเฮาไปว่ะ
อืม
บ่ไปเขาอยู่เลี้ยงแม่เฒ่า
อื
โอ
ม
้
คือเมียก็ชวนอยู่เนาะสาวนวลเนาะ
อ่ากกไปสาเหตุคือน้ำผลนี่ชวนทองสายไปนำอยู่แต่ว่าทองสายนี่ปฏิเสธบ่ไปเนาะ
อืม บ่ไป
หรือว่าเราอยากเฮ็ดไร่เฮ็ดนาบ่
ก็เฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ว่าก็อยู่เฮ็ดนานำแม่เฒ่า
อื
อยู่เลี้ยงแม่เฒ่าเราเว้าหั่นนะ
ม
โดย
อือๆๆๆ
ให้เจ้าไปเด้อแล้วไปส่งฮอดด่านพุ่น
อ่าก็เว้าถูกกันอยู่เด้ซะเว้าแล้วนี่เออเ
เนาะ
จนฮอดฮอด
ออ
บ้านตำรวจอยู่พุ่น
โดยฮอดล้านเลยบ่ล่ะก็คือวันนี้แหละ
อืม แล้วไปแล้วบ่ค่อยถามเรามาแต่ชวัน
บ่แล้วก็เนาะสาวนวลเนาะ
ไปแล้วว่ะ
คือ
อืม
เออไปแล้วยาเขาว่าลูกเอ้ย
อืม
ถือว่าที่ผัวเมียนี่ติดต่อกันอยู่ซุมื้อนี้ฮะก็ถือว่าโอเคแน่เนาะว่าท่า
แม่นอยู่
ไม่ได้เจ้าสิเมื่อเอ้าถ้าพ้องค่อยใช้หนี้เมื่อแล้วพุ่นแล้วจังก็ถอยเสียงได้มาว่ะบอกสิพอหั่น
โอ
โอ้
ค่อยยัง
เราเป็นหนี้หยังแม่เฒ่าอันนี้
้
บ่จักน้ำมัน
อ้าว
ยังติดหนี้เขาเหรอ
แล้วเอาเงินเอาคำบ่ได้บอกเจ้าบ่ซะอ้า
ส่ง สองหมื่นห้า
วเนาะ สองหมื่นห้า
อ๋อตะ
เอานำคนนำบ้านนี่บ่
บ้านโฮบ้านโคกพุ่น
เอานำคนบ้านโคก อ้าว เรารู้จักคนบ้านโคกอยู่บ่ซะนี่
จากบ้านไหนบ้านใดไผไปจักนำมัน
มันโคกโคกอันนี้บ่โคกใกล้ๆนี่
บ้านโคกนี่
โอ้โคกใกล้เจ้านี้
เออ บ่แม่นโคกเฮา
เออใกล้ๆนี่
โอ้ <chuckles> นึกว่าบ้าน
อื ม
แล้วว่าบอกผัวข่อยเฮ็ดงานก่อนว่าใช้หนี้
โคกเราเนาะ
โดย
เขาแล้วแล้วค่อยมาบอกผัวหั่น
อืม
อืม
อือๆๆ
แต่เงินผัวเว้าบ่ได้ ข่อยก็ยังบ่ฮู้
เออ ก็พังเบิ่งลาวหั้นแหละเนาะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนาะว่าท่า
โดย
อ่า ก็ถือว่าเราก็บ่ได้มีจิตหมายใจสองซะ
ไปส่งกับพวกมันไปส่งเอง คันไปผู้เดียวมันก็ใครดอกใน
อืม
อ๋อ
พวกมันมาส่งเอง
บัดนี้บ่แล้วก็คือผัวเป็นคนไปส่งเอง
อืม
<laughs>
เนาะสาวนวล
แม่น
บ่แล้วก็เนาะจักสิว่าแนวใดเนาะ
เออ ก็โอเคอยู่เดะเนาะ
บ่จัก
เนาะ
<laughs> ข้อยก็บ่จักนำเรื่อง
แต่
เราเบิ่งในคลิปคือว่าวุ่นวายเนาะสาวนวลเนาะ
เขา
เออ คือว่าสิฆ่าสิปะสิร้างกันแท้สิดอก
ว่า ว่าปะก็อยากในใด
ปะชั่วคราวเนาะแม่เฒ่า
อืม
ป้าป้าพงบ่อยู่แน่เนาะ
<laughs>
<laughs> เป็นคนไม่เฒ่า
โอ
<laughs> ข้อยก็งด๊ความคิดแล้ว
เองเนาะ
ยเนาะเออ
ข้อยก็ได้
โดย
อยากในใด
อืม ถือว่าเมียติดต่อมาหาผัวอยู่นี่
หรือว่าลมกันอยู่ฟังฟังไม่เฒ่าเว้าเนาะ
เมียหันเว้าข้อยเลยเงินอยู่เมียมันเว้าหั่น
อืม อือๆๆ
เจ้าบ่ได้แต่งข้อย เจ้าขอแล้วขอแล้ว หากเจ้ายังบ่แต่งความผัดนัดว่าเดือนชี หมดเดือนชีแล้วจนฮอดเดือนนี้ก็ยังจะบ่ได้แต่งข้อย
อื
อื
ม
ม
เฮ็ดเพียงมันว่า
อือๆๆ
เอาผัวบ่ได้แต่งมันบอกว่านี่ลูกเอ้ยข้อยก็เลยยินว่าดูบัดนี้
เออ มีแต่เว้าคำเดียวว่าเอาผัวบ่ได้แต่ง
ยังบ่ได้แต่งเราอ่ะ
อืมก็ยังบ่ทันได้แต่งอีกบ่แม่เฒ่า
อืม
อ๋อมีแต่ขอซื่อ
เอาสมมุติว่าทองใสบ่แต่งนี่ น้ำฝนก็สิบ่มาบ่หรือว่าแนวใดเดี๋ยวนี้
ผูกแขนนั่นเด้อผูกแขนนั่นเฮาขอต่างหากบัดแต่งกันต่างหาก
อืม
เงินนั้นข้อยอยากได้อันชาว ชาวล้าน
อืม
อืม
อันคำบาทหนึ่งคงไอ้โตโตหนึ่ง
โดย
ให้เลยบ่นี่
บ่เห็นหักงัว
โอ้ เว้าอันไหวไว้นี่
ผัดนัดให้กับมือมือแต่งหันได้
อืม
เดือนชีเออเออหักเออบ่เห็นแต่ง
อืม ถือว่าไหวเรียบร้อยแล้วอันนี้เจ้าเว้านี่อืม
ค่อยปะ ค่อยปะเจ้า เจ้าบ่แต่งค่อยมันว่า
อ๋อ
เอาไปเฮ็ดเพียงคือไม่เลยจังไม่รัวคือบ่มีเหตุที่ของมันเบา
อ้าว
มันก็แม่นของมันนะ
อืม เออ อันนี้ก็แม่นอยู่เนาะ
อืม
เออ ถ้าเว้าว่าถึงฮีตถึงคองก็แม่นตัวนี้
บ่แล้วก็คือ ทางบ่าวทองสายนี่ก็มีแต่
เพื่อเอาเมียอกเมียมั่งให้เชื่อ <laughs> ก็บ่คักปานใด
มีแต่คอซื่อเนาะอื ม โดย
อืม
ผู้หับเฮ็ดก็บ่มี
ก็บ่นะ
แม่มันมาชุดอันนั้นก็ เพิ่นให้คอไหม เจ้าโหดเพิ่นนั่นให้คอไหมข้อยยังบ่ได้กินแล้วอะ
อืม
สามล้าน สามล้านหามาขอ สองอาทิตย์ ผัดนัดจอยวับคือเดี๋ยวนี้เลยบ่เห็นมาเลยดองก็เลย
อื
อ๋อ
ม
ข่อยอกอังนำเขาแล้ว
จักเว้าแล้วแม่
เออก็พังเบิ่งมื้อนัดมื้อหมายกันแม่เฒ่าเอ้ย เดือนสี่แล้วว่ะ
เดือนชี้ผัดนัดนั่น
เออพัดนัดกันเดือนสี่ปีหน้าเนาะ
อันนี้เดือนชี้ก็แล้วนี่
โอ้ ดี เดือนสี่ปีที่แล้วนี้ โอ้วิทย์แล้ว
เออก็ เออวิทย์แล้วนี่บ่ได้แต่งนี่เฮ็ดได้หรอกเอ้ย
อ้าว จะเดือนสี่ที่ชองมาจักบาดนี้ <chuckles>
เฮ็ดได้ ไม่เห็นเขามาแต่ง
เออ อืม
ข้อยก็งดก็คิดก็งงอยู่เลยข้อย
อย่างขี้ไล่ก็มาผูกแขนน้อยเอาใครอยู่เนาะ พอเป็นฮีตเป็นคองเนาะ
อืม อันนี้เจ้าเฮ็ดได้ แม่มันว่าค่อยก็เป็นแม่แม่ไม้คือกัน เอาใช้แม่มันเว้ามันอันนั้นค่อยอันออกงัวชอนชัยอันตัวหนึงบ่เอาบ่เอาช่องโตเอาตัวนึงละยาคันมันมี
อืม
อืม
คันในใจนี่ เอาหมดช่องโตหักเห็นได้ย่านบ่มีแล้วก็ยา
อืม
หักคำหันบ่หลุดเขาว่า
โอ้คำนี่บาทหนึ่ง
อืม
โอ้บ่รุดเนาะส่ำใดส่ำนั้น
บ่หลุด
อืม
หลุดได้เด้
รุดในไปหยังไม่เท่าก็มีกำไรเด้เด้ฮะ
หลุดได้เด้
<laughs>
หลุดงัวช่องโตเลย
บ่โอ
ฉันแต่บัดข่อยจะได้แต่เด้เห็นข่อยจะได้ช่องโตเดี๋ยวนี้ข่อยลดได้โตหนึ่งเขาว่า
้ อืมอืมอืม
พอให้เอ้ยน้องกิน จุหน่วยกิน
ถือว่าอีหล่าน้อยก็ฮู้เด้น่ะเนาะผู้ย่างไปได้อีหล่าเอ้ยมาพี่เด้อล่ะเอ้ย
มา จะแม่เราเอ้ย
มา
เหยียบน้ำได้ล่ะ
มาแม่
พี่เด้อคือบ่นุ่งเสื้อให้หลานแหน่แม่เฒ่า
เกิบกับบ่ใส่เนาะนะ
มาเลยมาเลย
บ่นุ่งเสื้อให้แม่อันหลานแหน่หั่นน่ะป้ากะโตอยู่ยุงบ่กินบ่
กินน้ำ
เอ
บ่มีเงินซื้อนมแล้วกินน้ำ
อ
อ๋อ
กวน
ใจตนเนาะอีหล่ะ
คอยเลย บ่มีนี่ลูก
นมหยังก็กินได้บ่แม่เฒ่า
เกิบกับบ่ใส่อีห
ฮะ
กินได้เบิดบ่นมหยังก็กินได้บ่
ล่ะนะ
นมอันนี้ได้นมกะนั่นได้
อืมอะนมในแต่ซอยได้กินได้บ่
เล็กแต่ชัก เออได้หมด
โอ้ได้เบิดอย่าว่ายัน
ใจตุนนำเนาะสะทองเนาะ
ถอกท้องถอกหยังเนาะ
อย่ากินน้ำแล้วอย่ากินข้าวแล้วก็อย่า
แน่ เฮาสะนวนแน่
เออคือแม่ข้างแน่เนาะ
กินนมแม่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 
คือแม่เด้
ไปไต่ตุนนี่เนาะไปเตินน่ะไปห้องนี่
แม่เฒ่าก็บ่เป็นหาเงิน
มึงนี่น่ะมุมมุมพ่อพี่น้องเอ้ยโอ้ยน้ำผลน้อยอันนี้
อืม
คือแม่เนาะอีล่ะ
มันคือแม่
โอ
ไว้ล่ะฮะ
้ ย
มันอะไรติดแม่มัน
คิดฮอดอยู่บ่แม่นะฮะ
เออ พ่อแม่จึงมี
แม่แม่โทรมาอยู่บ่
ปะแล้วอันนี้
แม่โทรมาอยู่บ่
แม่มันมาก็บ่ได้อยู่นำแม่มันลูกก็อยู่นำคอยนอนนำคอยกินนำคอย
กลางคืนไม่ได้นอนนำเจ้าบ่เอ้านอนนำไผ
เออ แม่มันมาก็นอนช่องคนเขาเจ้า
บ่อัน
อีนี่มานอนในเฮือนคอยนี่
ตอนนี้หั้นนะโอ้
นี่นอนนี่ มันดึงแขนแม่มันลงมาเพ
อื
มันมาอยู่นำแม่มัน
ม อืมๆตอนอยู่นำแม่นั่นบ่อยู่เนาะ
ว่าตา เออว่าตาเฒ่าค่อยเกิด
อันนี้บ่
อืม
โอ
ผัวก็เห็นเสียผู้เทียน
้ พอเจ้าจังแพง
อ๋อ
<laughs> เออเออๆๆๆ
แล้วมันบ่ขึ้นหัน พอมันป้อนเข้าแล้วมันกินกู
อื
โดย
ม
โอ้มันรู้จักคือเพียงนี่
จะก็อยู่แต่เจ้านำเจ้าอันนี้เนาะ
อยู่อย่างนั้นไม่เท้าซะเนาะ
มันรู้จักคือเพียงนี่อีนี่
อืม
เว้าเป็นหมด
สบายดีอยู่ล่ะว่าบ่ได้เจ็บได้ไข้แต่ว่าหลานค่ะ
บ่ได้เป็นหยัง
เออเห็นเป็นหวัดเป็นมูกซะดอกอย่าว่าไข้หวัดไข้หยัง
กินน้ำ บ่มีน้ำอานางก็กินน้ำนี่แหละ
อื
แม่เฒ่าก็บ่เป็นหาเงินก็ว่า
ม อืม
กินนี่แหละลูกเอ้ย
ฮู้ติแม่เฒ่าติบ่ไห้บ่ฮ้องเนาะโอ
มันบ่ได้ให้ไปในห้องกลางคืนก็นอนไผนอนมันข่อยก็นอนผู้เดียวข่อยเอ้ยก็นอนผู้เดียวเอ้ย
๊ย บุญมีเด้อสะเจ้านะ
บ่ได้ปน ปนกัน
เออๆ
ว่าอ่ะนอนลูกเอ้ยเจ้าคือดูต้นข่อยแน่เขาว่าเห็นได้ข่อยก็มีไปหาเงินหาคำเขาว่า
จนแจ้งแม่นบ่
อื
อื
ม
ม ดูโตนแต่ผู้น้อยเด้เนาะ
ดำหน้ากับเพิ่น ดำให้ลูกเอ้ยคันบ่เพิ่นดำก็ อยู่นี่แหละ
เรือเทือถากได้เจ้าก็เนาะทั้งลกทั้งดำถูไปเลย นั่งเรือเทือถากไปน้ำหันเลย
ไปเลย <laughs> จะก้มก็เป็นก้มนี่
เออ
เป็นไหมเนี่ย ไปก็ไปเฮ็ดเพียงพยานมาปิง
สั่นบ่ อืม
ยานทำมาแล้วปิงเห็นได้เวนเขาว่าเวนเจ็บแอวเฮ้ยเอ้ย
อืม
เขาว่าวันนี้
อืม
เขาผัวเขาแล้ว
บ่แล้วก็ทางน้องน้ำฝนนี่ยังบ่ฮู้มื้อฮู้ยามบ่ฮู้ปีใดยามใดเดือนใดสิได้มาเนาะ
ไม่จัก
มีแต่ หาเงินไปเรื่อย
ถ่ายอะไรใช่ไหมถ่ายอะไรใช่ไหม
อืม จักเดือนน่ะแม่ตู้ไปนี่ได้บ่สองเดือน
ฮะ
ได้บ่สองเดือน
ขึ้นเฮือนเขาเห็น
บ่น้ำฝนไปได้บ่สองเดือน
บ่ทันฮอดดอกลูกเอ้ย
ๆเดือนกว่าเนาะ
อืมยังบ่ทันฮอดดอก
อืมเดือนกว่า
ประมาณเดือนนี้เนาะเดือนกว่านี่แหละ
อืม
อันนี้คือเดือนที่สองเนาะ
ยัง
เพราะว่าตอนนั้นเฮามาเนาะสะ
บ่ฮอด บ่ฮอดสองเดือน
อืม
นวนก็มาบ่ช่วงน่ะ
ดอก
ที่เฮามา
มาโดนแล้วข่อยก็ตั้งแต่พุ่นแล้ว
หรือว่าเอาไปก่อนขึ้นเฮือนเสาแตวบ่
คันมันโทรมาน่ะคอยสิเว้าหมดแห้งลูกเอ้ย
จากข่อยไปหยัง สิเว้าว่าแนวใด
มันเจ้าเลี้ยงคอยบ่ใหญ่แล้วลูกเอ้ยคอยเลี้ยงมันเจ้าใหญ่
โดย
เจ้าก็ใหญ่จนได้ผัวช่องผัว มันลูกคอยก็ลูกเจ้าก็คอยก็เลี้ยงหมดสามคนนี่มีแต่คอยเลี้ยงหมดเจ้าบ่เลี้ยงน้ำคอย
อืม
เจ้าบ่ขุดดูต้นคอยบ่ คอยสิเว้านี่
อืมอยากเว้านำลูก
นั่นก็บอกแล้วก็ว่าให้ดำนาแล้วก่อนลูกเอ้ยคอยก็เป็นน้ำคอยเจ็บแอวเห็นไหม คอยก็ว่าจะเก็บทั้งหมดเลยค่ะเว้นคอยแล้วเขาว่าลูกเอ้ย
อืม แต่แม่เฒ่ารู้สึกจั่งใดลูกเต้าแบบไปแบบบ่คิดห่วงทางหลังเลยแบบนี้น่ะ
คอยเว้านี่
บ่จักความเว้า อืม
บ่บอกเลย
โอ้ยใช่ ตันทุกข์นะ
ระวังตกเด้อลูกเด้อเออ
เฮ็ดเพียงนะ ใช่ไหม
ตกได้ล่ะใช้เอื้อยเพิ่นได้ไปใช้สาเอื้อยน่ะ
เว้าแล้วก็ตาดูโตนแล้วเนาะ
เอ้ยพาเฮ็ด
อ๋อ
พาเฮ็ดพวก
แม่เฒ่านี่จักปีแล้วแม่เฒ่าน่ะ
ไผ
เจ้านะ
ไปจักช้ำลูกเอ้ยไปจักปีจักเดือนช้ำคอยก็ดี
ว่าได้ได้แปดสิบปลายเนาะเกือบเก้าสิบบ่
บ่ฮอดจ้ะเนาะ
หึประมาณเท่าไหร่จ้ะวะ
คอยไปจัก
ประมาณ
เจ็ดสิบ
เออสิได้
บอกไปพ่อข่อยยังเจ็ดสิบเลย
มันอีงตามเนื้อเด้สะอัน
จัก
บ่
ปีใด
อันสำนวน
นะกลัว
ปีใดยังไปจัก
บางทีก็ผู้หญิงแน่
นะแม่เฒ่านี่
คอยก็ได้จักเกิดปีใดจัก
บางผู้หญิงมันก็บางทีเลือดยางเรานี่
คอยบ่ฮู้
ยันแปดสิบปลายได้ข่อยว่า
บ่บ่ บ่เขาเบิ่งนี่สิประมาณอยู่เจ็ดสิบปลายนี่
อืมเจ็ดสิบปลายเนาะ
แม่นประมาณนี้แหละ
ผู้ก็แม่แม่กาผู้ก็เตะกินเหล้าชันเห็นเป็นน้องคอยตัวนั้น
อ
อืมื
มอืม
เขาว่า เจ้ามันเป็นเอื้อยคอยเราว่ะ
อืมอืม
เอาทีเปล่า อือ วันนี้เหมือนกินเหล้าแล้วชันวันนี้เด้อมือมัน
อืมอืมอืม
อืม
มันอยู่ทางพ้นเหือนมัน
อยู่นำแม่เฒ่าเด้ออีหล่ะเด้ออย่าให้เด้อแม่ไป
โดย
ทุละล่ะทุละ
หาเงินเด้อ
ทุละก่อน
เออ
อย่าอย่า
เออแน่
เบิ่งไปเอานมมาให้ก่อนเด้อซะเด้อซื้อนมมา
ฮ้องเด้อ
ทุละล่ะทุละ
ต้อนอยู่นี่ล่ะเอ้ย
อา
ทุละก่อน
เนาะ
อืม
เอ้า
เอาอีหล่ะซื้อนม
ทุละล่ะทุละล่ะ ทุละทุละ
มาให้เอา
ทุฮัลโหล
ตุจ้าเอ
เออโอ้สู้ก็เป็นเฮ้ย
อเก่งเฮ้ย เออ
เก่งเก่งเก่ง
เอาไว้กินเด้อ โอ้ยดีข่อยซื้อนมมาเนาะ
ถูกแล้ว อืมกินน้ำแทนติว่ะ
เออเพิ่นบ่มีนมพอดี อ้าย
ประมาณสองสองปีบ่สำนวน
เออได้แล้วสองปี
นอนแล้วก็สบ
ตอนตอนตอน
ปลาย
ายมันไม่ได้ให้ไม่ได้ห้องนอนเพ
มากับสาวมุกตอนนั้นคือว่าปีกว่าเนาะ
อื
รียวมัน
ม
ค่อยก็นอนเพรียวค่อย
อยากกินจักตู้เจาะนมให้ลูกหลานแน่
กระโตเป็นหยังคือเกิดตุ่มได้อีหล่านุ่งแหน่เสื้อน่ะ
มากระเต่ามา
พดพด
โพดบ่
เด็กน้อยตากแดดตากหยังพดขึ้นไหน
มาละมา ฮัลโหลดิ
อืม
มาก็ละเหรอก็ไป
อืมอืมเอาซะเนอะไปเฒ่าเด้อ อ่าจังใดมานี่กะมาเยี่ยมมายามถามข่าวเพิ่นเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ
ข่าวข่าวลงเนาะ
อ่าเพราะว่าโดนนานแล้วเฮาก็บ่ได้มา ก็คือเว้าหั้นแหละเนาะ
ไรหยะไหมเอ้ยถอยไหน
โอ้ย
ได้ยินแต่ข่าวเพิ่นพี่น้องเอ้ย เอาจังใดคลิปนี้ทางเฮากลับป่าเด้อแม่เฒ่าเด้อ
หยะไหมล่ะ หยะไหมไรหยะไหม
<laughs> แม่เฒ่าเราบ่ได้ยินเพิ่นพี่น้องเอ้ย
มึงปะใช้น้ำมัน มอยไหม
ยินบ่ตู้กลับป่าเด้อ
เออสบายดี
โดยสบายดีเด้ออีหล่ะเด้อเอออ้าเด้อเออว่าซั่นเนาะ อ้าวก็สิประมาณนี้ล่ะพ่อพี่น้องไอ้ทัศนวนกาเนาะ เข้ามาหาทางน้องน้ำพล ได้ยินข่าวยินข่าวเนาะก็เลยมาดิ่นมาหัวพี่พี่น้องเอ้ย อาจังใดก็คือทางในเฒ่าเพิ่นก็กล่าวออกมาแล้วเนาะพี่พี่น้องเนาะอ่ากกปลายสาเหตุหรือว่าเรื่องราวเกี่ยวกับน้องน้ำพลเพิ่นพี่พี่น้องเอ้ยจังใดคลิปนี้ผิดพลาดกันใดขอโทษขออภัยเนาะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วพี่พี่น้องเอ้ย ขอกล่าวคำว่าสบายดี